สวัสดีครับพบกับ iQOO 12 ห้าG เป็น Flagship จาก vivo นั่นเอง รุ่นนี้อย่างที่ทราบกันคือเขามากับชิป Snapdragon 8 Gen สาม จอสวยกล้องชัด บอกเลยว่าช่วง สิบสอง สิบสอง เนี่ยโคตรถูกนะครับ ใครที่กดมาประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อย สองหมื่นสามพัน XXX เนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าไม่น่าจะได้เห็นราคาแบบนั้นแล้วนะครับ ก็เป็นราคาที่ Early Bird อย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งกล่องซ้ายมือเป็นเครื่องรีวิว กล่องขวาคือเครื่องที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับ เพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับ ยังไม่แกะซีลใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันครับว่าด้านในมีอะไรบ้าง แน่นอนว่าผมสั่งสีขาวมาสวยนะครับ จริงๆ สีดำสวยนะ เท่าที่ไปลองจับหน้าช็อปมา ก็ไม่ใช่สีแบบ gloss ด้วยนะครับ เป็นสีแบบเคลือบ เอ จี นะครับ ในกล่องก็มีการ์ดแถมให้ นี่เป็นการ์ด iQOO นะครับ ซึ่ง partner กับ Motorsport ซึ่งอันหลังเนี่ยเป็นเข็มเข็มจิ้มถาดซิมเฉยๆนะครับสำหรับเคสที่แถมมานะ หลายคนกังวลว่าเป็นเคสแข็งหรือเปล่าคำตอบคือเป็นเคสแบบ ที พี ยู นะครับ ก็สามารถใส่ได้แล้วก็กันเลนส์กล้องด้วยนะครับ มีการเสริมวงไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเคสที่โอเคแหละ ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ มีคู่มือการใช้งานให้เหมือนเดิม แล้วก็มี wall charge ให้ ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีชาร์จ ร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยต้องใช้ wall charge ตัวนี้นะครับของ vivo เท่านั้น ใช้ของตัวอื่นมันจะชาร์จไม่ถึงครับ จะ สิบแปด บ้าง สี่สิบสี่ บ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ ร้อยยี่สิบ จะต้องเป็นของ vivo มาดูตัวเครื่องจริงกันครับกับ iQOO 12 นะ จะเห็นว่าหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นจอแบบกระจกเรียบนะครับ อันเนี้ยมันเป็นข้อดีเลย และทำให้หลายคนอยากได้จริงๆ เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมดูหนังอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีขอบมารบกวนใจนะครับ เวลาเรา touch screen ก็สามารถ touch ได้แบบลื่นๆอย่างนี้เลย แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยใส่มาที่ สิบหก ล้านพิกเซล ก็อาจจะไม่ได้เน้นกล้องหน้ามากนักนะครับ ตัวขอบหน้าจอค่อนข้างจะบางมากๆนะครับ ก็เป็นเกรดแบบ flagship แหละ คืออันนี้ผมค่อนข้างจะโอเคสำหรับการใช้งานแบบทุกประเภทแถม refresh rate รองรับ ร้อยสี่สิบสี่ วัตต์ด้วยคือมันโคตร smooth นะครับ เวลาเราเล่นเกมหรือใช้งานอะไรต่างๆนะครับ frame body เป็นโลหะหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบเคลือบนะครับ แต่เป็นโลหะหมดเลยนะครับ ก็เป็นเฟรมที่ค่อนข้างทนทานดี แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C ลำโพงคู่บนล่างนะครับ พร้อม ไอ อาร์ Remote นะสำหรับฝาหลังนะครับ อันนี้คือสี Legend White ซึ่งเป็นสีที่สกรีนลาย บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorsport นะครับ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างจะ iconic แล้วก็เป็นสีจุดขายของรุ่นนี้เลย แต่สีดำก็สวย ผมบอกไว้ก่อนนะ คือสีดำเนี่ย คือไม่ใช่สี glossy นะครับ อันนี้ลองไปเล่นหน้าช็อปได้ ซึ่งตัวกล้องนะครับ อัปเกรดเป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มีตัว Periscope สาม เท่าที่ หกสิบสี่ ล้าน ก็เป็นกล้องที่ผมว่าน่าจะพอๆกับ vivo X ร้อย ห้าG ด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นกล้องที่ทำงานได้ดีมาก เดี๋ยวเรามาดูในรีวิวใน part ถัดไป ด้านการใช้งานก็มาพร้อมกับ Funtouch โอ เอส เวอร์ชันล่าสุดนะครับ บน Android สิบสี่ ก็จะเห็นว่าการใช้งานต่างๆเนี่ย เรื่องหน้าตาเนี่ยไม่ได้ต่างจากของ vivo เลยนะครับ ในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ มันคือ ยู เอ็กซ์ ตัวเดียวกันนะครับ ก็มีฟีเจอร์ก็ต่างๆ เหมือนกันทุกอย่าง ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับ มีแอปเสริมต่างๆที่มาจาก vivo ครบเลย จะเป็น Easy Share เอาไว้ถ่ายโอนข้อมูลข้ามเครื่อง สมมติว่าผมใช้รุ่นหนึ่งมาแล้วก็มาเปลี่ยนใช้เป็น iQOO 12 ก็ต้องใช้แอปนี้ในการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ หลายคนคงทราบอยู่แล้วใช้ Snapdragon 8 Gen สาม นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวชิปประมวลผล Super Computing Chip คิว วัน ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยในการ Optimize เรื่องเกมเป็นหลักนะครับ โอเค มาดูเรื่องของ Antutu เนาะ Antutu เนี่ย test ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณสองล้านหนึ่งก็เป็น คะแนนเช่นเดียวกับอ่า Dimensity เก้าพันสามร้อย นะครับ Snapdragon 8 Gen สาม รุ่นอื่นๆอย่าง Xiaomi 14 Pro อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นคะแนนที่สูงที่สุดในเวลานี้แล้วนะ ก็ตัวนี้ใช้ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็เป็น Memory ที่เกรดดีสุดตอนนี้เช่นเดียวกันนะ
เฮ้ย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 อันตราย โหดมาก
เป็นราคา Early Bird
อ่า
เนี่ยเพิ่งได้เครื่อง ที่น่าสนใจคือ Ultra Game Mode ของ iQOO นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วยในการเล่นเกมเยอะมากๆนะครับ จะเป็นการ boost ประสิทธิภาพขึ้น คือจริงๆมันแรงอยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยเขา
การใช้งานกล้องบน iQOO สิบสอง จะคล้ายกับ vivo X ร้อย
boost ขึ้นไปอีกครับ
Series นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นนะว่ามันจะคล้ายกันขนาดไหนนะครับ ก็จะมีโหมดการใช้งานต่างๆที่คล้ายคลึงกันนะครับ สามารถปรับโทนสีได้ถึง สาม แบบก็คือ texture นะครับ เน้น texture เป็นหลัก เน้น vivid ก็คือสีสด แล้วก็เรื่องของ natural นะครับ ก็เป็นแบบสีสันแบบธรรมชาตินะครับ มีตั้งแต่เรื่องของการ Ultra Wide ห้า ห้าสิบ ล้านนะครับ มีเซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ แล้วก็สามารถทำ crop zoom สอง เท่า มีเลนส์ tele zoom นะครับที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เป็น periscope สาม เท่า และทำ hybrid zoom ได้สูงสุดที่ สิบ เท่านะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะที่เพียงพอการใช้งานในชีวิตประจำวันหมดเลยนะครับ จะเป็นการถ่ายวิวถ่ายอะไรทั่วไปนะครับ แล้วก็มีโหมด Portrait นะครับ มีโหมด Night มีโหมด Snapshot ที่สามารถถ่ายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีโหมดอื่นๆครับ อย่างตัวเนี้ยมันมี Tint Shift ด้วยที่สามารถถ่ายเป็น Minimalture นะครับ แล้วก็ มีตัวที่เอาไว้จัดการเรื่องของเขาเรียก perspective นะเวลาเราถ่ายตึกถ่ายในห้องอะไรเงี้ยมันจะทำการ crop แล้วก็ทำการปรับแต่งให้ดูออกมาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าการใช้งานกล้องเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างจากรุ่นใหญ่เลย เท่าที่ผมลองเล่น iQOO 12 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกินความคาดหมายหลายอย่างนะครับ จริงๆอ่ะตอน iQOO สิบเอ็ด ห้าจี ผมก็รีวิวนะ แต่ตัวนั้นอ่ะมันมีเรื่องของความแรงอย่างเดียวนะครับ กล้องห่วย แล้วก็เรื่องของดีไซน์ที่ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ แต่ทุกอย่างถูกปรับปรุงบน iQOO 12 ห้าจี นะครับ จะเป็นเรื่องของหน้าจอที่สวยกว่า เรื่องสเปคที่แรงกว่า ความจุที่มากกว่า แรมที่เยอะกว่านะครับ แถมกล้องเนี่ยเรียกว่ายกเครื่องใหม่เลยนะครับ จะเป็นเรื่องของอ่าตัว Telezoom เอง เรื่องของ Periscope เอง เรื่องของ Ultra Wide เองก็อัปเกรดหมดเลยนะครับ คือทำค่ายอื่นแบบเครียดเลยอ่ะ คือแบบฉันจะขายอะไรวะเนี่ย เพราะ iQOO เนี่ยส่งมาขายหมดแล้วนะครับ คือจุดขายของเขาเนี่ยอยู่ที่หน้าจอที่คมชัดนะครับ เป็นจอเรียบด้วย อันนี้ก็สำคัญนะสำหรับสาย gaming นะครับ Snapdragon แปด Gen สาม ควบคุมอุณหภูมิได้ดีขึ้น กล้องโอเค มีชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ รองรับ ห้าจี อะไรต่างๆ ครบ แถมความจุ ห้าร้อยสิบสอง ด้วย ผมไม่รู้จะด่าเลยจริงๆนะ มันมีอยู่ข้อเสียอย่างเดียวคือเรื่องของกล้องหน้าครับ สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งคุณภาพอาจจะมีการ under จาก flagship ตัวอื่นบ้าง แต่รุ่นนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเขาเน้น performance เป็นหลักนะครับ เรื่องของเซลฟี่ เรื่องของ portrait เรื่องของ Vlog อะไรต่างๆ ไปเล่น vivo X ร้อย แทนนะ ก็ประมาณนี้ซะสำหรับใครที่สนใจ flagship จาก iQOO ครับ iQOO 12 ห้าจี วางจำหน่ายแล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และหน้าหน้าร้าน vivo Brand Shop ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ